สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเลี้ยงงัว <laughs> พิกัดก็อยู่ที่สุดารัตน์ฟาร์มบ้านคอยตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ล่ะค่ะ หลังบ้านเฮา ที่เป็น อ่าที่เฮาเฮ็ดเป็นแปลงหญ้า รูซี่สามไร่กว่า แล้วเฮาแบ่งเป็นล็อก เป็นทั้งหมดสามล็อกแต่ละล็อกนี่มัน มันกินอยู่เป็นอาทิตย์กว่าๆพุ่นละค่ะนี่ห้องก็เข้ามาสู่ล็อกที่สอง อันนี้คือหญ้ารูซี่ เห็นงัวกินหญ้าแล้วก็มีความสุขพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้แม่เขานี่ชื่อว่าแม่แต้ม อันนี้ชื่อว่าไอ้น้องมั่งมี อายุได้ เอ่อ สิบแปดมือค่ะได้สิบแปดมือ หัดกัดหญ้าหัดนั่นหัดนี่แล้ว น้องมั่งมี ตัวแม่เนาะค่ะเนาะได้ลูกสาว <laughs> อันนี้แม่เพิ่น นั่นนี่ก็คือแปลงหญ้า ลูซี่ของเฮา กับปล่อยเสเลยละค่ะทั้งหมด หาโตหกกับตัวน้อยๆนี่ละค่ะ หญ้าลูซี่นี่เป็นหญ้าที่ทนต่อการเหยียบย่ำ เหมาะสำหรับ เฮ็ดเป็นแปลงปล่อย เอ้าเอ้า ปุ่นปุ่น <laughs> ปุ่นเพิ่นหาว มือใดก็กินอิ่มคู่มือแต่ว่าเฮาก็มีหญ้าเกี่ยว ไว้ สำรองให้เพิ่นอีกอยู่ การเลี้ยงงัวนี่ เลี้ยงแบบ ธรรมชาติ ที่คอกของเฮานี่ คือเฮามีการเอาออก ปล่อยใส่แปลงหญ้าเพื่อให้ได้แทะเล็ม ได้ออกกำลังกาย เพื่อสิได้มีภูมิต้านทานต่อโรคภัย โดยเฉพาะโรค ลัมปีสกินก็อย่าจะได้เข้ามาใกล้เถอะ เห็นงัวกินหญ้าเราก็มีความสุขค่ะพ่อแม่พี่น้อง จังอยากให้พ่อแม่พี่น้องนี่ ผู้ที่เลี้ยงงัวให้ปลูกหญ้าเด้อค่ะเด้อ อันนี้ค่ะหญ้าลูซี่เพิ่งนะ งาม เขาจังเอื่นว่าบ่อึดบ่อยาก เอาเอาลูกคนหาว อันนี้น้องมีนาชื่อว่าน้องมีนานี่ ท้องเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนกว่าแล้วล่ะค่ะ มื้อใดก็กินอิ่มแอ่งแป่ง กะเบิ่งความงามของหญ้าเด้อค่ะ เบิ่งความงามของหญ้า งัวก็สนุกกิน สิไปอาศัยหญ้าธรรมชาติบ่ได้หรอกพ่อแม่พี่น้อง หญ้าธรรมชาติเนี่ย มันใหญ่บ่ทัน เออคันเป็นอยู่หน้าผู้อื่นก็อันตรายจากสารเคมี บางเทียเพิ่นก็ใส่ยาฆ่าหญ้า นี่ พูนล่ะค่ะ เดี๋ยวเห็นสุดพุ่นล่ะค่ะบนพื้นที่ สามไร่เจ็ดสิบแปดตารางวา เอาลงหญ้าไปหมดเลย อ่า ตัวนี้ชื่อว่าน้องโคราช <laughs> อยู่นี่มีแต่งัวแม่หมดเด้อค่ะ <laughs> แต่งัวแม่หมด อันนี้เป็นงัวกว่าสิ เป็นสาวซ้ำน้อย เออเขาได้ออกกำลังกายแลน สนุกสนาน การปลูกหญ้านี่ก็เป็นการลดต้นทุน ลดต้นทุน ในการซื้ออาหารคน บ่ว่าหญ้าหยังว่าแต่มันได้กินอิ่มมันก็อ้วนหมดล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าจังตัวฉันเองก็ เลี้ยงมา หลายปี เลี้ยงมาแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นละเว้าเลี้ยงเลี้ยงงัวก็ได้ เห็นเขากิน ก็มีความสุขแต่ว่ามีหลายซะแท้ก็ เลือกกิน <laughs> มีหลายชนิด ที่ฟาร์มของเฮานี่เฮาปลูกหญ้าหลายชนิด อันนี้กินนี่สีม่วงเลยค่ะนี่ <laughs> มันปนมันปนมา อันนี้ชื่อว่าแม่สงกรานต์ อันนี้ก็ท้องว่างอยู่ค่ะ แม่มีหน้านั่นจังท้อง ไปเจ็ดเดือนกว่าแล้ว คุณแม่ กาแฟตัวสุดๆพุ่น กระทองสามเดือนละค่ะผสมซีไว้ศูนย์เก้าหก ตัวใหญ่นี่คือแม่แต้มลูกของเขาตัวน้อยๆนั่นแหละค่ะ เราก็จะเอาออกมาที่แปลงปล่อย อ่าประมาณสามโมงสี่โมงนี่แหละค่ะเลาะๆสี่โมงแรงเราก็เอาเขาคอก เขาคอกไปกับไปกิน เฟี้ยง นะคะเนาะ ไปกินเฟี้ยงเขาก็มีเฟี้ยงไว้ เพราะว่างัวนี่เป็นสัตว์เคี้ยวเคี้ยวเอื้องเขาจะต้องกินเฟี้ยง ภาษาไทยเขาก็เอื่นฟางภาษาบ้านเขาก็ว่าเฟี้ยง แปลงหญ้ารูซี่แปลงนี้ก็อายุประมาณสองเดือนค่ะพ่อแม่พี่น้อง หมองได้มันบ่งามก็คือเฮาก็หว่านท่มแรง มันก็เลยบ่ค่อยงามปานใดหมองที่ หมองกลางๆนี่ตอนนี้ฝนก็ขาด ช่วงขาดฤดูไป เอ่อขาดไปหลายเป็นเดือนแปดเดือนแล้วล่ะค่ะฝนบ่ตกนี่ คันแม่นฝนตกนี่จังแม่นสิงามคักซะหญ้า อันนี้ซื้อว่าแม่กาแฟด้วยค่ะนี่แม่กาแฟ ท้องสามเดือน ผสมซีไว้ศูนย์เก้าหกไว้ <laughs> จ๊ะเอ๋ อันนี้น้องมังมี่ <laughs> ลูกแม่แต้มเนี่ย ได้สิบแปดหมื่น กำลังหัดเลี้ยดินเลี้ยหญ้า จ๊ะเอ๋ เบิ่งมวนมวนเพลินเพลินเนาะค่ะเนาะเห็นสีเขียวขจี ของหญ้า ก็สดชื่นดี อยู่กับธรรมชาติ <laughs> อันนี้คือหญ้าอัน กินนี่สีม่วงเด้อค่ะนี่ กินนี่สีม่วง กอบักใหญ่มันปนมา นี่ต้นหนึ่งค่ะ ก็ต้องขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องผู้กดติดตาม ช่องน้อยๆของเฮา บ่ได้มีอีหยังซีเรียส มีเรื่องหญ้ากับเรื่องงัวที่เฮาสิแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ขอบคุณแล้วก็ขอให้กดติดตาม กดติดตามกดไลค์ไว้ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องหลายๆ ขอให้ปลอดภัยห่างไกลจาก โรคโควิด บ่ว่าสิเป็นเอ่อโรคของคนโควิด ก็อย่ามาอ่าก็อย่าได้มาใกล้หรือว่าโรคของงัวโรค lumpy skin ก็ให้หนีไกลๆ สูญหายไปจาก ประเทศไทยของเฮา สงสารสงสารพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นความหวังของเฮาเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ